ป่าเนาะ ปีกออกขนาดนั้น อึด
เป็นตัวแล้ว
วันนี้ได้ แมงบุ้งมาครับผมส่งตรงจากนาน้อย เดี๋ยวจะไปย่างกินบ้านทางเอ็มกันครับผม คอกแก๊กคอกแก๊กอยู่สาจะบ่เสียได้แค่ครับผม แมงบุ้งส่งตรงจากนาน้อยครับผม
มาถึงแล้ว
เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม
มาถึงกี่วันแล้ว
4 วันแล้ว
4 วันเลย
ของได้ถึงเนื้อแล้วครับแต่ไม่ได้ไปเอาเลย
ลุ้นกันขนาดนั้น
ป่าเนาะ ปีกออกขนาดนั้น อึด
เป็นตัวแล้ว
อย่างเร็ว โอ้เป็นตัวขนาดนั้น
นี่ปล่อยออกแล้ว
ปล่อยไป อันนี้ยังเดี๋ยวก็
ได้
น่าจะอยู่เนาะ ไกลคือ ไปแก้กันครับ สดสดจากนาน้อยของแต้ครับผมของแต้นานเพนซุ้มเลย
สด
แถวว่าบนเต้เลยของแต้ครับผม
ได้ โอเค
แน่นอน ขั้นตอนการแกะครับผม
ครับ
แมงบุ้งหางมันจะแข็งครับผม กรรไกรง่ายสุด มาก่อยเดิมไปเลย
แป๊บ เล็มเลาะข้างไว้
มือสั่นมัน
มือตัวเกาเบ้านะ
อืด ก็จะดิ้นยกยักยกยักอยู่นี่นะครับผม
ยอด
ไป
อันนี้หลังจากที่แก้กันมาแล้ว
แตกของครับมือใหม่ครับผม เดี๋ยวจะมาตำกันนะครับผม ต้มก่อน
ต้มกันต้มกัน
ต้มแล้วตำผมกันครับผม
โอเคครับ
ล้างสักหน่อยครับผม
เรื่องอยู่
สองสามคาบด้วยนะ
ต้มแจ่พิษไว้ได้อยู่
น้ำฮ้อนแล้วก็ ใส่แมงบุ้งลงไปต้มครับผมให้สุก เริ่มเดือดแล้วครับผม ตอนนี้น่าจะสุกได้ที่แล้วครับผม ไป สวยงาม นอกน้ำเย็นอีกสักครั้งครับผม
แค่น้ำไม่
ว่า
ที่สามเน่า
อยู่โรงแรมสลิดอุทัย พอถังขยะบ้านมีแต่หน่อไม้
เรียกหน่อไม้เต็มเลย
<laughs> สวยงาม
พอกินแล้ว
ตามด้วยการจีพริกครับผม หอมเตียมหอมบัว
จุนใส่เนี่ยนะ
ชวนไปเลยมกไป
ฝืนแล้วเนี่ย
ข้างข้างนะ สวยงาม ไปขั้นตอนการ บี้กันนะ
บี้
จัดไป
มือบี้มือบี้
บี้นี่เป็นกับเมียงนะห่อละ
บ่
ห่อนะ
มือเป็นอันนี้ไหม
ลีลาตกใจนะ
บี้ออกมาครับ ปลาขี้มันก็ออก
เอาขี้ทางกลางออก
นี่ก็
เขาแล้วเขาไปกินไปหรอวันนั้น
ฮะ
ถึงปีดิเร็วนะ
ถึงแล้ว
บ่ฮู้กันเนาะ
รอบนึงละ เปลือกมันจะแข็งครับออกนะ
เอาขี้ออกนะเอาขี้ออก
อันนี้ขี้มันก็ออกนะ
เอาดีๆอย่างนั้น
เนี่ยจะได้มัน
มันยุ่งๆแน่นอนครับผม นี่วัตถุดิบก็พร้อมแล้วครับผม ไม่ยังห้องนั้น
เนี่ยครับ ต้มแล้วฮาบี้แล้ว อันนี้ฮาบี้แล้ว
อันนี้บี้แล้ว
ใส่แล้ว
พร้อมตำครับผม
มีอย่างครับ ง่ายๆ ก็มีพริกนะ
พริก
จีนะ หอมเตียม หอมบัว
หอมบัว
ใส่เกลือฮะ
ใส่เกลือ
เกลือให้หน่อย
ผักกับก็มีหน่อไม้
สองอย่างเหรอ
สองอย่าง
นี่กินเลย
ต่อไปขั้นตอนการตำครับผม
เดี๋ยวมาตำ
ตอนนี้มือตำประจำตำแหน่งครับผม ลุย
ใส่พริกไปเลยครับ เด็ดคนกัน
ขอเผ็ดๆ กัน
เผ็ดหน่อยกับน้ำพริก เอาจีเรียบร้อยแล้ว โอ้ เหนียวเหมือนกันนะเนี่ย
หอมเตียม หอมบัว จัดแจงลงไป
เกลือฮะ
เกลือให้หน่อย
สักหน่อยครับ เอา ประมาณนี้
เดี๋ยวก็เติม
เติมมา จางจะได้ก็
มือนักอะ มือนักอะ
นักเก็มกัน สอบเข้าไป ตำเข้าไป
ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วครับผม พร้อม
ใส่นี่เอาเลย
วัตถุดิบลงไป แวบ หวานเจี๊ยบ เออ อาจจะพอดีอยู่นะ หลับแล้วคุณอุลุน
คุณแก
นี่ก็จะสีจะล่ำโก้งกันนะนั้น เกือบล่ำโก้งนะ ได้อยู่
จิ้มเข้าไป
พร้อมเสิร์ฟครับผม ไป อื้อหือ พร้อมรับประทานครับผม จามมาเลยจามมาเลย
ซึ่ง
ติดปลายปากให้นะ
อนุญาตเลย มานะ
ไป ซุปเปอร์เฮก
มา
ทำเนี้ยปฏิบัติครับผมงานเอ็มจิ้มก่อนทำแล้วครับผม
พร้อม ปันเขาร้อนเลย
สุดยอด
กำไยของเนื้อ
ส่งตรงจากนาน้อยครับแมงบุ้ง
ขออนุญาตอด
เหนียวตุ้ยครับชุดนี้ ดี ผักกระถิน ข้างบ้าน กับพริกครับหลายสูตรกันนะ
หอมอ่ะ
กับน้ำมันแหมชุดยังไงนะน้ำมันแหมชุด
ไม่มั้ง
ให้จิ้มสองชุด ห่างไป หักไปเลย
โอ้ มักโอ้เละหน่อย
ไป
อย่ามาได้ครับ โอ้เข้าหน่อย
ไป ได้แล้วนะ
สุดยอด เนาะ
ตามเองกินเองชมกันเองครับแล้วครับผม
เองสามคนงงแงงแงงเนี่ย
ที่ปลาสตูนะครับผม เดี๋ยวจะถึงคลิวนะหนึ่งห้องครับผม ความรวยครับผม
ถึง
ปาดลงไป
ตานานหนึ่งละ
ปาดลงไปปื๊ด ปื๊ดเอาก็
อดขึ้นนั้น
ปื๊ด ปาดซูชิญี่ปุ่นยังไงนี่นะ
นี่นะ
ไปนะ
กับ
ตามด้วยเราไม่
ไม่ต้ม
คนเท่าจังจู้ว่ากินป่ายมันเด้อกินป่ายที่ดีว่ะ
เออ
ก็แข่งเย็บขา
แต่ยังอ่อนอยู่ไง
ดี ของกันเนาะ รู้จัก ไม่ป่าแล้วนะมันนี่ไม่ป่าแล้วนะ
เนี่ยปลาสตุบ
ป่าหาจูบมาเหรอ
จิ้นขาวอ่ะ
ป่า มันจุ้งๆอ่ะ ไปกันแล้วไปกันแล้ว กับแก มา ป่านอนสต็อปอ่ะตามนี้ทำกันอ่ะ นี่กันนะ
ต่อเนื่องดิ เนี่ยพอกัน ครีมเนาะกัน
เอาเคี่ยวกัน
จะจี้เกียร์เลยจะได้ก็ได้แล้วแต่
หอมเลยนะครับ ที่เกียร์ใน ไปคำสอง
กบกูเลย อ่ะ ตึงมันคือ
ก็ถือว่าสุดยอดครับผม ต๋ำแมงบุ้งเนาะ บางบ้านเนี่ยฮ้องแมงบุ้ง บ้านเฮาฮ้องแมงบุ้งนะครับ ก็ส่งตรงมาจากมาตรฐานนะครับเนาะ
ครับ
ก็ ขอบคุณด้วยนะครับ ตี้ แบ่งปันหื้อได้กิ๋นเนาะ อยู่นี่ อยู่ระยองบ่ได้กิ๋นแน่นอน <laughs> ก็กราบขอบพระคุณทีมงานตี้นาน้อยตี้ส่งมาหื้อเฮาได้เยียะกิ๋นกั๋นตวยวันนี้ครับผม ขอบคุณครับผม
ครับ
เดี๋ยวจะขออนุญาตลาไปกิ๋นต๋ำแมงบุ้งก่อนครับผม
ครับ
ช่วงนี้ก็โควิด ครับ บ้านใผบ้านมันก่อนครับผม เข้าห้องก่อนนะ การ์ดอย่าตกเนาะ
การ์ดอย่าตก เว้นระยะห่าง
เดี๋ยวปะกั๋นใหม่ครับผมตี้นาน้อย
ครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
มันบ่ค่อยไปแล้วนะ บางคำก็เค็ม บางคำก็นั่น
ครับ บ่ค่อยได้
แต่มัน
เกือบไหลแล้วนะ เกือบไหลแล้วนะ เกือบใส่น้ำมัน
พอตัวมันจะลำโก้งนะ
พอได้ช่วยแบบไหน